ว่าไงครับ โหลพี่เอ็มมีอะไรอะ
นะพี่เข้าไอดีแทนไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
เหมือนผมเป็นผู้วิเศษอะพี่เหมือนผมรู้อะไปถามพี่ทีไหม พี่ทีอาจจะเป็นผู้วิเศษก็ได้
ไปมันอยู่ไหน
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อาตี
ว่าไงอะลือ
พี่เอ็มมาหา
อ่ะไอดีแทนว่าเข้าไม่ได้อ่ะ
อ้าว แล้วลือไปทำอะไรมาเล่าอดีตแท้ลือถึงเข้าไม่ได้
ว่าซื้อ ว่าซื้อร้านร้านหนึ่งอ่ะแล้วสักแป๊บว่าก็เข้าไม่ได้เลยเป็นไงวะ
โอ้ไอดีแท้ไม่ได้คุณภาพอะเด้นั้นเอ้ยเหี้ยเลิกพูดนะไอสัตว์มาโอเคนั้นพี่เอ็มมามาดูตรงนี้ก็ได้พอดีว่ามีร้านร้านหนึ่งอ่ะเป็นร้านของน้องชายทีอ่ะโคตรดีร้านเนี้ยบริการดีมากเว้ย
<laughs>
นัดเองดูในโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวพี่ดูกับพี่เอ็มอ่ะเนี่ยพี่เอ็มดูนะไอดีแท้เนี่ยครับราคาถูกสุดเนี่ยคือยี่สิบบาทนะซึ่งร้านเนี่ยมีประกันที่ดีมากนะครับ
ไหนไหนไหน
ซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ Discord ของ History Shop นะครับหรือหรือทางเพจ History Shop ซึ่งพี่เอ็มเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแฮ็กหรืออะไรนะเพราะว่าประกันเขาเนี่ยเหลือๆแน่นอนนะแล้วก็ทางเพจหรือเว็บไซต์ของเขาเนี่ยได้มีการแจกของเนี่ยมากมายเลยนะล่าสุดเนี่ยเพิ่งแจกผ้าคลุมไปนะพี่เอ็มซึ่งพี่เอ็มไม่ต้องกลัวนะว่าจะซื้อร้านนี้แล้วจะโดนแบบเกรียนหรืออะไรนะครับแอดมินเนี่ยตอบเร็วมากผมบอกเลยโอเคก็ประมาณนี้นะพี่เอ็มแล้วก็อย่าไปเชื่อใครง่ายล่ะไอดีแท้สมัยเนี่ยใครๆก็โกงกันได้
ใช่ไหมนี่แบบเสียไปเก้าเก้าบาทไม่ได้เลยเลยงง
จริงเหรออุ้ยร้านนี้ไอดีแท้แบบเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่เอ็มซื้อเก้าสิบเก้าบาทอะยี่สิบบาทเองนะ
ใช่ โอ้โห
เปลี่ยนได้ทุกอย่างอะยกเว้นอีเมลซึ่งรหัสเนี่ยมีประกันถึงเจ็ดวันเลยนะ
อย่างแจ่ม
เข้าไม่ได้เนี่ยคือติดต่อเลยฮัลโหลพี่ชายรหัสเข้าไม่ได้เอาใหม่ให้หน่อยเรียบร้อยไม่เกินสองวิ
ได้เลยใช่ปะ
คามุย <laughs> นั่นพี่ไปไหนอะ
<laughs> ไปซื้อไอดีแท้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็ม ไปเอาเดี๋ยวมาทางเรือเหรอ
ฮะ
ไอสัตว์นะบ้านเดียนะบ้านกูเป็นแม่น้ำตัวไหนวะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวพี่
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว ร้านจิตริช็อปอ่ะเขาสั่งในเพจได้พี่สั่งออนไลน์ได้ ไม่ต้องขับไม่ต้องขับเรือไป
เอาเหรอ โอ้จบเลยว่าจะขับเรือไปนู่นซื้อ
นัด